แอนแอนแอน สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็นำพันธุ์บาฮีแดงครับอินทผลัมพันธุ์บาฮีแดงนะครับขนาดนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับจากผู้ปลูกเองหรือผู้บริโภคนะครับเนื่องจากพันธุ์ บาฮีแดงนี้นะครับ จะมีผลโต มีสีสวยคือสีแดงนะครับ จะคล้ายๆกับพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ แต่จะโดดเด่นในเรื่องของความหวานและสีสันนะครับพันธุ์บาฮีเหลืองเนี่ยเขาจะมีผลกลมๆนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองๆนะครับแต่พันธุ์บาฮีแดงเนี่ยครับจะมีลูกใหญ่และก็มีสีแดงรสชาติหวานกรอบ บาฮีเหลืองชิดซ้ายไปเลยนะครับ สำหรับพันธุ์ บาฮีแดงนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็คินก็ได้มาครับได้มา2ต้นด้วยกันนะครับ ทีนี้อยากจะแนะนำคุณสมบัติของเขาครับคือ เขาเนี่ยค่อนข้างหวานนะครับค่อนข้างหวานเลยล่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ใช้ได้ครับแล้วก็มี ความต้านทานของ เรื่องโรคแมลง ภูมิอากาศนะครับเข้ากับเมืองไทยได้ดีเลยนะครับพันธุ์บาฮีแดง แต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับช่วงนี้ สำหรับพันธุ์บาฮีแดงเนี่ยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับไซส์นี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ราคากระถางละ 6,000 บาทนะครับ ที่ถืออยู่นี้นะครับบาฮีแดงกระถางละ 6,000 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังมองหาพันธุ์บาฮีแดงนะครับก็ขอแนะนำเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็เสิร์ชหากลุ่มอินทผลัมนะครับก็จะมี การโพสต์จำหน่ายไว้นะครับแล้วก็ลองติดต่อพูดคุยกันดูนะครับ พันธุ์บาฮีแดงเนี่ย บางร้านก็หมดนะครับขายดีมาก แต่บางร้านก็ยังพอมียังหาได้อยู่นะครับ แต่ว่า ราคาก็อย่างที่ว่านะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่กระถางไซส์นี้นะครับเริ่มเป็นขนนกนิดๆนะครับ ราคา 6,000 บาทนะครับผม พันธุ์บาฮีแดง ก็มีความหวานกรอบอร่อยครับคุ้มค่าต่อการ ลงทุนนะครับสำหรับพันธุ์บาฮีแดง เพื่อนๆที่สนใจจะปลูกอินทผลัมนะครับขอแนะนำสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ทานผลสดนะครับ อายุของการปลูกนะครับก็ อยู่ในช่วงของ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปีครึ่งเนี่ยจะเริ่มมีผลผลิตนะครับ ซึ่งถ้าเราลงทุน 6,000 บาทนะครับ นับจากนี้ไปประมาณ 3 ปีครึ่งหรือ 2 ปีครึ่งนะครับ ถ้าเราปลูกดูแลดีผลผลิตก็จะออกเร็วนะครับ แต่ว่า ช่วง 2 ปีครึ่งเนี่ยตามสูตรเขาจะไม่ให้ติดผลก่อนนะครับเขาจะให้ตัดก่อน ทีนี้พอเราสมมติว่าถ้าเกิดเขางามเขาออกทลายเร็วนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปเอานะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ ปีแรกอ่ะ ปล่อยทิ้งไปก่อน พอปีที่3ครึ่งหรือปีที่4อย่างเงี้ยครับ เริ่มเต็มที่เลยนะครับบำรุงกันเต็มที่ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับพันธุ์บาฮีแดงกระถางละ 6,000 บาทครับผมผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถพูดคุย แล้วก็สั่งจองกันได้นะครับใน Facebook นะครับเข้าไปใน Facebook แล้วก็ค้นหากลุ่มอินทผลัมนะครับยังพอมีหายังพอมีเจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงครับกระถางละ 6,000 บาท เนี่ยครับต้นขนาดนี้นะครับดูไว้นะครับ <laughs> โอเคครับก็ โตมาออกลูกสีแดงครับมีความหวานกว่าบาฮีเหลืองนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ